บนโซเชียลแชร์ว่าการใช้น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์อาจทำให้แอร์ของรถยนต์เกิดการอุดตันได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ที่เขาแชร์ว่าการใช้น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์อาจทำให้แอร์ของรถยนต์เกิดการอุดตันได้นี่จริงไหมครับ
จริงและไม่จริงครับในยุคก่อนนี่จริงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุคใหม่เนี่ยก็เรียกว่ามีอุปกรณ์น้ำหอมที่เยอะมากขึ้นอยู่ที่ถ้าคุณเลือกใช้ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานั้นครับ
ผู้เชี่ยวชาญอธิบายทำไมน้ำหอมปรับอากาศถึงทำให้แอร์ของรถยนต์อุดตันได้
ต้องอยู่ที่ว่าพื้นฐานส่วนผสมของน้ำหอมที่เราเอาเข้ามาใส่ในตัวรถเนี่ยเป็นน้ำหอมประเภทไหนถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกต้องส่วนใหญ่แล้วที่มาของน้ำหอมที่เรามักไปเจอมันเป็นน้ำหอมสำหรับบ้านครับไม่ได้เป็นน้ำหอมสำหรับรถทำไมอยู่ในบ้านแล้วไม่เป็นไรล่ะเจ้าอุปกรณ์ของที่พอเขาออกแบบมาสำหรับบ้านเนี่ยเขาก็จะมีขนาดมีพื้นที่ในการกระจายกลิ่นเนี่ยบนพื้นที่กว้างแต่ว่าพอเวลาเราอยู่ในรถยนต์อากาศส่วนใหญ่มันจะถูกดึงจากภายในห้องโดยสารผ่าน blower แล้วก็ย้อนไปผ่านตัวชุดแผงคอยเย็นแล้วก็วนกลับไปดึงความร้อนออกจากอากาศที่เขาดูดพ่นเป็นอากาศเย็นออกมาหาตัวผู้นั่งขับขี่โดยสารภายในตัวรถพอเวลาเราเอาน้ำหอมไปใส่กลายเป็นว่าทุกไอระเหยที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะถูกดูดวนย้อนกลับเข้าไปผ่านรังผึ้งแอร์เขาก็จะไปทำให้ฝุ่นละอองไปตันผ่านตัวเขาคราวนี้ก็จะเกิดกลายเป็นแอร์อุดตัน
ในยุคปัจจุบันจึงมีการแก้ไขปัญหาและออกแบบน้ำหอมที่เหมาะกับการใช้ในรถยนต์
พอมาในยุคปัจจุบันก็เลยมีน้ำหอมที่ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานภายในรถยนต์โดยเฉพาะพอเป็นยุคใหม่เนี่ยมีหน่วยงานในการตรวจสอบรับรองตัวอุปกรณ์สารมาตรฐานที่ระบุบ่งชี้การใช้เฉพาะถ้าเกิดเราเลือกประเภทที่ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้ได้ในรถยนต์เนี่ยมันก็จะไม่เกิดทำให้เสียหายต่อระบบปรับอากาศภายในตัวรถได้ครับ
ถ้าพบว่าระบบแอร์เกิดการอุดตันจากการใช้น้ำหอมจะมีวิธีแก้ไขยังไงครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับเรามีทางเลือกอยู่สองแบบการล้างแอร์แรกสุดเลยโบราณคือต้องถอดตู้ออกมาล้างเลยเท่านั้นแยกชิ้นส่วนออกมาปุ๊บแล้วก็มาฉีดล้างข้างด้านนอกน้ำยาในยุคเริ่มต้นยังรุนแรงมากเกินไปบางทำทำให้ตัวชุดแผงคอยเย็นเนี่ยเกิดการผุกร่อนผ่านอายุการใช้งานมาถูกตัวสิ่งสกปรกสะสมแล้วก็อลูมิเนียมเริ่มกร่อนอยู่แล้วเจอน้ำยาที่แรงเกินคราวนี้รั่วเลยฉีดล้างเข้าไป
แต่การล้างแอร์ในยุคใหม่ก็ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น
น้ำยายุคใหม่ดีขึ้นเยอะครับลดเรื่องของความเป็นกรดแต่ใช้ความเป็นด่างเข้มข้นในปริมาณที่กำลังดีในการที่จะชะล้างคราบสกปรกจากตัวที่เป็นครีบฟินต่างๆนะครับของตัวอลูมิเนียมเนี่ยโดยที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลรักษาต่อเนื่องนะทุกปีครึ่งหรือสองปีใช้น้ำยาฉีดล้างเนี่ยแบบมาตรฐานฉีดลงไปโดยที่ไม่ต้องถอดรื้อเป็นทางเลือกที่สามารถทำได้เพียงแต่ถ้าทิ้งจนอุดตันเยอะๆมากๆอาจจะต้องจับถอดออกมาล้างทำความสะอาดข้างนอกจริงๆครับ
นอกจากการใช้น้ำหอมที่ส่งผลเสียกับระบบแอร์แล้ว จะส่งผลเสียต่อชิ้นส่วนใดอีกไหมครับ
การติดตั้งน้ำหอมในบางประเภทเนี่ยกลายเป็นว่าจุดใกล้เคียงนะครับหรือว่าตำแหน่งที่เราไปเสียบไปวางไว้เนี่ยรอบๆเนี่ยเกิดสีพองบวมย่นเลยความรุนแรงของเจ้าสารที่ผิดปกติหรือสารที่มีความแรงมากเกินไปที่ไม่ควรนำมาใช้ในรถเนี่ยสร้างความผิดปกติกับชิ้นส่วนของตัวรถยนต์ในส่วนนั้นๆได้
และผู้เชี่ยวชาญยังได้ให้ข้อแนะนำในการเลือกใช้น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์
ตัวน้ำหอมเนี่ยติดรถยนต์ในสมัยใหม่นะครับในยุคนี้เราสามารถเลือกแบบที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานโดยเฉพาะวัสดุธรรมชาตินะอย่างถ่านไม้ที่ช่วยดูดซับกลิ่นออกหรือว่าใบชาหรือว่าตัวผงกาแฟที่ร้านกาแฟต่างๆเขาให้มาใช้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูดกลิ่นหรือว่าต้องการให้เป็นกลิ่นธรรมชาติเนี่ยวัสดุธรรมชาติเหล่านี้จะไม่มีผลกระทบกับระบบต่างๆภายในตัวรถนะครับกลุ่มประเภทที่เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติน้ำมันยูคาลิปตัสน้ำมันมิ้นท์หรือว่าตัวน้ำมันระเหยในแบบที่สามารถใช้งานได้กับตัวคนที่เราดมเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีผลกระทบกับตัววัสดุอุปกรณ์นะครับภายในตัวรถเหมือนกันถ้าเป็นแบบกลิ่นสังเคราะห์ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดผ่านตัวการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นทางเลือกที่เราสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับตัวรถโดยที่ไม่มีผลกระทบทั้งรถและก็ตัวคุณเองครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าการใช้น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์อาจทำให้แอร์ของรถยนต์เกิดการอุดตันได้นี่เป็นยังไงครับ
ก็เรื่องนี้สามารถแชร์ต่อได้นะครับแล้วก็ฝากถึงการเลือกใช้และก็ระมัดระวังด้วยครับ
ควรเลือกใช้ทุกสิ่งอย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์